สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะหอมมะลิสดนะสันปะตองปทุมธานีนาปีนาปังนะ อยู่พื้นที่ไหนจังหวัดใดมาดูเลยค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงนะ ราคาจริงจากโรงสีดังๆนะคะ ราคาจากพี่น้องที่อัปเดตมาด้วยราคากลางหลายพื้นที่มาดูกันค่ะ วันนี้ผสมจัดให้จัดเต็มให้เลยค่ะ อย่างเช่นคุณจารุณีบอกว่ากข15นะเพชรบูรณ์ 7,000 บาท ยาย่านะคะ อุบล 12 บาท เกษลินนะคะ บ้านม่วงสกลนคร 11,000 บาทศรีสะเกษ12 บาท 50 จากคุณรจนา คุณเกษรนะคะพะเยา 11 บาท 50 นะคะ ถึง 12 บาท สุธาสินีนะคะ บางนางบวชนะ สุพรรณบุรีค่ะ ปทุมธานี 8,400 นะคะนาริสาปทุมธานี 1 8,200 อุตรดิตถ์ค่ะ คุณกุ้ง 12 บาท 30 นะคะ จากสังขละสุรินทร์นะคะ คุณถนอมเหมือนเดิม51.50 สตางค์นะคะ มาดูค่ะมาดูนี่คือจากโรงสีนะคะ ข้าวหอมมะลินาปี 2565/66 เป็นข้าวสดนะคะทุกคนค่ะ ข้าวสดค่ะดูค่ะ บุรีรัมย์ 11,800 บาทถึง 11,200 บาท นครราชสีมา 11,800 บาทถึง 12,500 บาท 101ค่ะ ความชื้น 30% 11,800 บาทถึง 12,500 บาท ขอนแก่น 11,600 บาทถึง 12,100 บาท ยโสธร 11,800 บาทถึง 12,500 บาท อุดรธานี 13,000 บาทถึง 14,000 บาท อุบลราชธานี 12,000 บาทถึง 12,300 บาท สุรินทร์ค่ะ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท ความชื้น 25-30% นะคะ และศรีสะเกษค่ะ 12,000 บาทถึง 12,500 บาท อันนี้ข้าวสดนะ จากโรงสีเลยเป็นยังไงทุกคนค่ะจัดมาให้นะ ราคาตรงกับพี่น้องหลายพื้นที่เลยนะ ยังไงก็ร่วมกันคอมเมนต์ได้ หากไม่ตรงหรือเป็นราคาไหนร่วมกันคอมเมนต์นะคะมาดูสันปะตองค่ะทุกคนค่ะนาปีนาปรัง 65/66 นะ ความชื้น 15% ค่ะ เชียงใหม่ฮะ 11,800 บาทถึง 12,800 บาท ใช่ไหมตรงไหมคอมเมนต์มานะคะขอนแก่นค่ะ 9,500 บาทถึง 10,000 บาท อันนี้เป็นข้าวสด สังเกตข้าวสดนี้จะต่ำลงมาราวๆ1,000 กับ 2,000 เนาะเกือบ 2,000 ราวๆนี้ค่ะนะคะอุดรธานีค่ะ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันค่ะทุกคนรายการต่อไปนะคะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2565 มี 2 จังหวัดค่ะฉะเชิงเทรา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท ราชบุรี 9,300 บาทถึง 9,400 บาท ปรับลดลงนะ 100 บาทค่ะจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเจ้านาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,000 บาทถึง 9,100 บาท กำแพงเพชร 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,000 บาทถึง 9,300 บาท สุพรรณบุรี 9,400 บาทถึง 9,500 บาท เพชรบูรณ์ 9,300 บาทถึง 9,400 บาท พระนครศรีอยุธยา 9,500 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดชัยนาท 9,500 บาทถึง 9,600 บาท อุทัยธานี 9,300 บาทถึง 9,500 บาท อุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,200 บาท ปรับลดลงนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว 100 บาทค่ะ ลพบุรี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท นครนายก 9,400 บาท ปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดนครปฐม 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 9,400 บาทถึง 9,700 บาท ดูรายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 14,000 บาทถึง 14,800 บาทนะคะ ปรับลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วนะ 200 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,500 บาทถึง 16,000 บาท เป็นข้าวแห้งนะคะทุกคนค่ะ รายการนี้ข้าวแห้งนะ ที่เปิดมาตอนแรกที่นำเสนอครั้งแรกเป็นข้าวสดนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี 14,400 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,900 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,800 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดยโสธร 14,830 บาทถึง 15,480 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 14,400 บาทถึง 15,700 บาท จังหวัดนครพนม 13,500 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,200 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดสกลนคร 13,750 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุดรธานี 13,800 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดหนองคาย 13,200 บาทถึง 14,000 บาท มาดูข้าวเก่ากันบ้างนะคะ ยังรับซื้ออยู่ยังมีอยู่นะคะ มหาสารคามค่ะ 12,500 บาทถึง 15,300 บาทหนองบัวลำพู 15,000 บาทถึง 15,600 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาทถึง 15,500 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางนะคะ มี 3 จังหวัดค่ะ ปี 2565/66 นครสวรรค์ 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดลพบุรี 11,600 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดพิจิตร 12,800 บาทถึง 13,000 บาท ปรับลดลงนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้ว 200 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีในปี 2565/66 ค่ะทุกคน ลพบุรี 9,500 บาทถึง 9,800 บาท ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะ100 บาทค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ 1,600 บาทถึง 1,700 บาทนะคะ ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ปรับลดลง 100 บาท จังหวัดชัยนาท 10,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาท จังหวัดนครนายก 14,000 บาท สังเกตราคาข้าวเปลือกปทุมเนี่ยจะอยู่ราวๆนี้นะคะนะช่วงที่มามีอัปเดตแรกๆปีที่แล้วก็ราวๆราคานี้เลยนะคะ มาดูข้าวเหนียวกันบ้างค่ะข้าวเหนียวเมล็ดยาวในปี 2565/66 ค่ะจังหวัดขอนแก่น 11,000 บาทถึง 11,200 บาทจังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทจังหวัดสกลนคร 10,000 ถึง 11,300 บาทจังหวัดกาฬสินธุ์ 11,800 บาทจังหวัดร้อยเอ็ด 10,000 บาทถึง 10,500 บาทจังหวัดลำพูนนะ 11,500 บาทถึง 11,600 บาทปรับเพิ่มขึ้นมานะจากสัปดาห์ที่แล้ว100 บาทค่ะ มาดูข้าวเก่าปี 64 นะคะยังรับซื้อนะข้าวเหนียวเมล็ดยาวค่ะมี3จังหวัดนะคะมหาสารคาม 9,800 บาทถึง 10,500 บาทหนองบัวลำพู 11,700 บาท มุกดาหาร 1,750 บาทถึง 11,000 บาทค่ะ มาดูรายการนี้นะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้าในปี 2565/66 ค่ะจังหวัดอุดรธานี 9,800 บาทถึง 11,800 บาทจังหวัดหนองคาย 11,300 บาทถึง 11,700 บาทจังหวัดลำปาง 1,900 บาทถึง 11,600 บาทจังหวัดอำนาจเจริญ 7,500 บาทถึง 9,200 บาทจังหวัดน่าน 10,000 บาทถึง 10,300 บาทจังหวัดแพร่ 11,000 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ 12,000 บาทและรายการสุดท้ายนะคะข้าวเก่ายังรับซื้อนะข้าวเหนียวเมล็ดคล้าในปี 2564/65 ค่ะจังหวัดมุกดาหาร 8,000 บาทถึง 8,500 บาทวันนี้นะมามีจัดเต็มให้เลยนะคะหลายรายการเลยนะทุกคนมาร่วมกันคอมเมนต์ได้นะมามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้นะคะจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะ และก็กรมการค้าภายในนะคะต้องขอขอบคุณอย่างสูงค่ะและขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ร่วมกันคอมเมนต์มานะคะยังไงวันนี้ก็ร่วมกันคอมเมนต์ได้นะข้อมูลประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะคะทุกคนค่ะราคานี้ควบรวมในช่วงเช้าด้วยเนาะก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงทีในช่วงบ่ายยังไงก็หากมีการเปลี่ยนแปลงมามีจะรีบมาอัปเดตให้ทันทีเนาะสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจมามี Oscar ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย จบ
ไป
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
โอเค